ครับสวัสดีครับพ้อกันนี่แล้วนะครับกับที่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์ม บ้านหลักด่านตำบลหนองแวงสุภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขุมงัวนะครับขุมงัวเฮาเป็น โชว์ขุมงัวนะครับนี่หนังเย็บเองนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมว่าอ่า รุ่นใหม่จะเป็นนี่นะครับนี่ เป็นเชือกเชือกถัก นะครับเชือกถักแปดมิลนะครับเชือกถักอย่างดีหนังเย็บมือนะครับ handmade เชือกถัก ไม่มีชุดของสแตนเลสนะครับนี่ นี่จะเป็นเชือกรุ่นเก่านะครับนี่ แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่พร้อมสายจูงยาวหนึ่งเมตรนะครับสามร้อยห้าสิบบาท รวมเก็บปลายทางนะครับเนี่ย อ่างแล้วอ่าเป็นยังไงเนี่ย ข้างหลังนี่คือเสียกมันยาวนะครับเกี่ยวไว้สามรอบนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับพรีเซนเตอร์เขา มีแต่เชือกแดงนะครับเชือกแดงหนังดำแบบตรงนะครับผมผมฝึกกลัว อายุตั้งแต่ แล้วแต่จะใส่จนถึงห้าหกเดือนเจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนจนกว่า ใส่ได้ครับเดือนหนึ่งเครื่องเดือนเป็นต้นไปนะครับจนกว่าสิใหญ่เกินใส่บ่ได้นะครับผม พร้อมเชือก จูงเดิน ยาวหนึ่งเมตรเป็นเชือกพะลมเหมือนกันนะครับอ่านี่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 นะครับ